ค่ะเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อหลังถูกนายหน้าหางานเชิดทรัพย์สินจากการพาเข้าทำงานในร้านอาหารแห่งหนึ่งในย่านสุขุมวิทหนีไปรวมมูลค่าความเสียหายกว่า สองแสน บาทค่ะพริตตี้จำนวน เก้า คนเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อกรณีถูกนายหน้าหางานเชิดทรัพย์สินหนีไปนะคะโดยผู้เสียหายเปิดเผยว่าได้พูดคุยตกลงรับงานขายสินค้าค็อกเทลยี่ห้อหนึ่งผ่านเพื่อนในวงการพริตตี้และนัดรวมตัวกันในย่านสุขุมวิท สามสิบสาม เพื่อพบกับนางสาวเรหญิงสาววัย สามสิบ ปีซึ่งเป็นผู้จัดหางานให้ โดยนางสาวเรพาเข้าไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวญี่ปุ่นพร้อมแจ้งว่าไม่อนุญาตให้พกโทรศัพท์ระหว่างทำงานขอให้ทุกคนได้ฝากโทรศัพท์และของมีค่าไว้ที่ตัวนางสาวเรจนกระทั่งคนดูแลร้านมาตามให้ลงไปทำงานจึงพบว่านางสาวเรหายไปเป็นเวลานานผิดปกติและเมื่อตรวจสอบทรัพย์สินที่ฝากไว้ก็ไม่พบว่าอยู่ในห้องแต่งตัวนะคะจึงมั่นใจว่าถูกนางสาวเรหลอกมาทำงานและเชิดทรัพย์สินซึ่งประกอบไปด้วยโทรศัพท์มือถือรวม สิบห้า เครื่องเงินสดจำนวนหนึ่งรวมมูลค่าประมาณ สองแสน บาทค่ะ จากนั้นจึงเข้าแจ้งความพร้อมตั้งข้อสังเกตว่าเพื่อนที่ชื่อมิ้นนะคะหนึ่งในผู้เสียหายที่เสนองานนี้อาจมีส่วนรู้เห็นขณะที่สถานบันเทิงดังกล่าวอาจถูกหลอกใช้สถานที่เพื่อก่อเหตุนี้ค่ะ แต่จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะนางสาวมิ้นให้การปฏิเสธรู้เห็นกับการกระทำของนางสาวเรและทรัพย์สินของตัวเองก็เสียหายไปพร้อมกับเพื่อนพริตตี้คนอื่นๆและเพิ่งรู้จักกับนางสาวเรเป็นครั้งแรกเช่นกันค่ะ